สวัสดีครับผมฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชม เข้ามาอยู่ที่ ฟาร์มใหญ่อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ มารับชมรับฟังการเปิดราคานะครับโอ้โหแต่ละแม่นี่ใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นแม่บล็อกดีๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็มา พาท่านผู้ชมมา รับชมนะครับ รับฟังการเปิดราคาวันนี้ตรงกับวันที่2นะครับเมษายน 2564 นะครับ เป็นควายฝูงใหญ่มาก เจ้าของ ฟาร์มก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
รบกวนแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อผมณรงค์นาครักครับอยู่บ้านคลองแบ่งครับ อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม สว่างอารมณ์นะครับ
ครับ
จังหวัดอุทัยธานี
ครับหมู่บ้านคลองแบ่งครับ
ชื่อหมู่บ้านคลองแบ่งเนาะ
ครับตำบลบ่อยางครับ
ครับ โอ้ตำบลบ่อยางครับครับครับ
ครับ
ตัวไหนนะครับที่จะเปิด
อ๋อแม่นี้ครับเปิด
แม่นี้เนาะ
ครับแม่นี้
แต่วันนี้มีเปิดเยอะมากเลยเนาะแต่ว่า
ครับเปิดทุกแม่ครับ
เปิดทุกแม่นะครับที่ท่านผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะครับ
ครับแม่นี้เปิดไว้420,000ครับ
อ๋อตัวนี้นะ
ครับแม่
แม่นี้ชื่ออะไรครับเรากอยังไง
สวยครับ
แม่สวยนี่นะ
ครับ
เราก็ยังไงนะครับตัวนี้
แม่พันธุ์มันมาแรกเลยก็มาจากอีสานครับ ตอนนี้ก็ซื้อมาทำแม่พันธุ์แล้วก็ได้ลูกมา
รู้ไหมครับ
ก็เก็บไปทำแม่ควาย
ว่า พ่อของแม่สวยเนี่ยเป็นเหล่าไหนรู้ไหม
เขาว่ามันเป็นลูกหลอดแต่ผมก็ไม่รู้เขาบอกครับเขาบอก
อ๋อเป็นลูกหลอดนะ แล้วแม่เขาล่ะครับแม่ของแม่สวยเนี่ย
ขายไปแล้วครับ
อ๋อเขาเป็นเหล่ากอไหนรู้ไหม
มันเขาว่ามันเป็นลูกหลอดมาจากอีสานแต่ผมก็ไม่รู้
อ๋อทั้ง พ่อทั้งแม่เนี่ยเป็นลูกหลอด แล้วก็ได้แม่สวยมานี่เนาะ
ครับ ครับ
เอาลุงเข้าไปจับแม่สวยหน่อยดิ
มาลูกมา มา
แม่สวยนี่ส่วนสูงเท่าไหร่นะเราวัดตะกี้เนี่ย
เมตร43ครับ ยืนเฉย
143นะครับ
ยืนเฉย
143คือส่วนสูงนะครับแม่นี้ใหญ่ยาวครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วลุงเนี่ย
ลูกสามแล้วครับ
ให้ลูก3ตัวแล้วอยู่ในท้องมีไหม
ก็พ่อนี้ทับอยู่น่าจะติดอยู่ครับพอหลายเดือนแล้วครับ
อ๋อ อยู่ในท้อง
ท้องนี้ไม่ได้ผสมครับ
ทับสดนะครับ
ครับ
ถึง 2-3 เดือนนี่ยังไม่รู้
น่าจะได้แล้วครับประมาณ3 เดือนครับ
เราก็ตัวนี้ก็จะมาจากทางอีสานนะครับแต่ว่าเป็น
ครับทางอีสาน
พ่อแม่นี่เป็นหลอดทั้งนั้นเนาะเป็นลูกหลอด
เป็นหลอดครับ ครับ
โอ้โหนะครับ หลังใหญ่นะครับเป็นแพรกระดานนะครับ ช่องเขาก็สวยดี ขาเล็บดีนะครับ
ครับ ตัวนี้ครบทุกอย่างเลยครับตัวนี้ไม่เป็นไร
ครับ นี่ครับขาเล็บสวยมาก ขาใหญ่ ที่สำคัญนะครับยาว อ่างดี แม่นี่ชื่อแม่สวยนะครับ
ครับ
โอ้โหท้ายกว้างดีครับ ท้ายจะกว้าง แม่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
420,000ครับ
มีลูกไหมลูกพ่วงไหม
ลูกครับ ลูกนี่ตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้นะ
ครับลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกคือทายเป็นลูกหรือเป็นทายาท
เป็น
เป็นผสมหลอดเลยใช่ไหม
ลูกเลยครับครับผสมหลอด
เป็นผสมหลอดนะครับเป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับ เพศผู้เนาะ
ครับเพศผู้ครับ
ตัวนั้นครับไปละ อายุเท่าไหร่ครับเพศผู้ตัวนั้นนะ
ยังไม่เต็ม4 เดือนครับ
อ๋อยังไม่ถึง4 เดือนนะครับ
ครับ
เป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับเป็นลูกของแม่สวยแล้วก็อยู่ในท้องก็มีอีก
ครับ แม่สวยครับ ครับ
นะครับ
พ่อนี้ทับอยู่ครับ
ครับก็สรุปแล้วว่าอยู่ในท้องมีประมาณ 2-3 เดือน
ครับ
แล้ว ลูกบิ๊กอุทัยตัวนั้นก็อายุเท่าไหร่นะ
ยังไม่เต็ม4 เดือนครับ
ยังไม่เต็ม4 เดือนนะครับ
ครับตัวนี้สวยมากครับ น้องชายมานี่สิโช
อ๋อ
คมา มานี่สิโชค ไปทางนู้นลูก ไป มาก็ดูหน่อยแล้วก็ดูเอ๋ แล้วก็ดูลูกมา
เยอะครับเยอะทีนี้เยอะมากครับ นี่ อ๋อมาแล้วนี่ครับมาแล้วครับ นี่ตัวนี้มาแล้วนี่ลูกบิ๊กอุทัยนะครับเป็นเพศผู้
ครับ
เป็นลูกแม่สวยนี่นะครับ ลุง เปิดไว้เท่าไหร่นะแม่สวยเนี่ย
420,000ครับ
420,000นะครับ
ครับลูกตัวนี้
ตัวนี้นะครับบิ๊กอุทัยเป็นลูกนะครับเป็นลูกไม่ใช่ทายาท
ครับ เป็นลูกเลยครับ
ผสมหลอดมีใบมีอะไรไหม
ใบอยู่บ้านครับ
ใบอยู่บ้านมีนะครับ อ่ะ 420,000นะครับแม่นี้
ครับ
แล้วไปอีกต่อไปเป็นแม่นะครับเป็นแม่นี้นะครับ
แม่นี้ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ให้งอนครับ
แม่งอนนะครับแม่นี้ชื่อแม่งอนนะครับ
มา มัน
ส่วนสูง วัดตะกี้เนี่ย1.45
เมตร 45
เมตรนะครับตัวนี้สูง145นะครับ ชื่อแม่งอน เรากอยังไงครับ
นี่ลูกไทยแท้เลยครับ
อ๋อลูกอุทัยแท้เลยใช่ไหม
ครับนี่ไทยแท้เลย
นี่คือเหล่าอุทัยนะครับคือเหล่าอุทัยส่วนสูง145
ครับ
ลูกเผือกใช่ลูกเขาไหมเนี่ย
ลูกเผือกครับ
โอ้โหไอ
ทายาทของแก้วฟ้าครับ
ตัวนี้คือทายาท
ครับ
เป็น พ่อของเขาคือลูกแก้วฟ้า
พ่ อจริงของเขาเป็นแก้วฟ้าแต่นี้มาชั้นลูกครับ
อ๋อแล้วที่ทับได้ตัวนี้ทับสดหรือว่าท
อ๋อตัวนี้ทับสดนะ
ับสดนะครับลูกแก้วฟ้ามาทับอีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็คือหลานแก้วฟ้าเนาะ
ครับ
หลานแก้วฟ้าแล้วอยู่ในท้องแม่งอนนี่มีอีกไหม
มีครับตัวนู้นทับติดแล้ว
อ๋อตัวนั้นชื่ออะไรนะตัวทับคุมฝูงอยู่ชื่อใหม่นะครับพ่อใหม่ทับสดกับแม่งอนนะครับได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ใหม่ครับ แม่นี้มัน4 เดือนแล้วมั้งครับ
4 เดือน
น่าจะ4 เดือนไปปลายอ่ะ
อ๋อ4 เดือนจะเข้าหา5
ครับพอมัน
เดือนแล้วครับ
ครับ
แล้วลูกเนี่ยเป็นเพศ
ผู้ครับ
ผู้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ได้5 เดือนแล้วครับ
อายุ5 เดือนแล้วเนาะเป็นเพศผู้อายุ5 เดือนนะครับเป็นลูกของแม่งอน อ่ะ แม่งอนก็เป็นสายอุทัยใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็พ่อแม่เขารู้ไหม
อุทัยเลย
อุทัยเหมือนกันเลยเนาะ
ครับอุทัยเลย
ส่วนสูง 145นะครับ
ครับ
สำหรับแม่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
350,000ครับ
ตัวนี้350,000นะครับ
ครับ
ลูกในท้อง
เปิดไป 350,000
5 เดือนแล้วก็พร้อมกับ ลูกชายอีกนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
5 เดือนครับ
5 เดือนเช่นกันนะครับ
ครับ
350,000นะครับ
ครับเปิด
350,000ครับ โอเคนี่ชื่อแม่งอนนะครับ
ครับ
อ่ะไปอีกครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ลุงเนี่ยมีเยอะมาก ผมแนะนำให้มาเที่ยวชมสดๆเลยนะครับเพราะว่า เยอะทั้งนางๆทั้งแม่ใหญ่ๆเยอะมาก แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับลุง
เงินครับ
แม่เงินนะครับแม่นี้ชื่อแม่เงิน โอ้โหแม่นี้ อ่างใหญ่ครับ
ลูกตัวพี่ไปกินถุงยางตายซะจริง
อ๋อ
ลูกตัวเมียยังสวยเลย
อันนี้เรากอยังไงครับ
นี่ลูกอุทัยครับ
อันนี้ก็คือลูกอุทัยเหมือนกันนะครับสายอุทัย
ครับเกิดกับอุทัยเลยสาวอุทัย
ส่วนสูงที่วัดตะกี้เนี่ย
เม็ด 42ครับ
เมตร42นะครับ142นะครับส่วนสูง
ตัวนี้ท้องแก่ออกพฤษภาเนี่ยครับ
ตอนนี้ท้องแก่ใช่ไหมครับ
ครับท้อง
ออกเดือนพฤษภาใส่
ครับ
พันในไว้ครับ
พ่อใหม่เลยเนี่ยตัวนี้ครับเปรี้ยวในฝูง
อ๋อพ่อใหม่ที่คุมฝูงอยู่นะครับทับไว้
ครับที่ผมฝูงอยู่
ตัวนี้ เป็นแม่เดี่ยวอยู่เนาะ
ครับแม่เดี่ยว
อ๋อตัวลูกก็คือขายไปหมดแล้ว
ตายเลยลูกตัว
อ๋อลูก <laughs> อ๋อลูกกินถุงยางนะครับ
กินถุงยาง ครับแต่ตาเป็นเจ็ดข้างหนึ่ง
นี่คือ เล็บดีนะครับแข้งขามาดี
ครับ
นี่ ชื่อแม่อะไรนะ
เงินครับ
แม่เงินนะครับ
ครับ
แม่เงินเนี่ยเราก็เป็นอุทัยเนาะ
ครับอุทัย
อุทัยแล้วก็ อยู่ในท้องกี่เดือนแล้วนะจะออกเดือนพฤษภาเนาะ
ครับพฤษภาเนี่ยอีกเดือน
เดือนนั้น ก็ อีกเดือน
ตีละ2 เดือน
เมษาพฤษภาโอเคครับ
พอทับมิถุนา
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะ
เปิดไว้200,000ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่200,000นะครับ
ครับ
ทั้งหมดที่เปิดไว้ในราคาเนี่ยก็คือคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ครับ
พอมีค่ารถค่าอะไรกันช่วยกันได้
ครับครับ ไปส่งได้
ครับ
ไปส่งได้เนาะ
มีรถส่งครับรถ
มีรถส่งนะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัด
พวก ผมมีจ้างเขาไปได้
ต่างจังหวัดบอกว่าให้ไปส่งก็ลุงก็จัดได้นะครับ โอ้โหแม่นี่อ่างใหญ่จริงๆ มีลูกใกล้คลอดแล้วนะครับท้องแก่แล้วครับ
ใกล้แล้ว
นะครับ อ่าวดงนี้นะครับเป็นดงที่ลุงจะให้ควาย มาพักร้อนนะครับ ตรงนี้เยอะมากเลยเดี๋ยว มีอีกคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้ เปิดไว้3แม่แล้วคลิปหน้าอีกแม่หนึ่งนะครับ และยังมีอีกอยู่ที่บ้านอีกนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมอยู่ที่บ้านนี่ลุงบอกเป็นควายสี ตอนแรกผมไม่รู้หรอกครับ เป็นควายเผือกเยอะมาก <laughs> แม่ เงินเนาะ
ครับ
แม่เงินนี่ก็คือเท่าไหร่นะ
เปิดไว้200,000
200,000แล้วก็แม่งอน
ไม่งอน
เท่าไหร่นะ
350,000
350,000พร้อมลูกเผือก
ครับ ครับ
แล้วอยู่ในท้องมีห้าเดือน
ครับ น่าจะได้5 เดือนนะ4 เดือนกว่า
ลูกเผือกก็5 เดือนนะครับแล้วก็แม่อะไรนะแม่แรก
ครับ แม่สวยครับ
แม่สวย แล้วมีลูก
ลูกของบิ๊กครับ
เป็นลูกของบิ๊กอุทัย
ครับ
เป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับแม่นี้นะครับ แม่นี้แล้วอยู่ในท้องก็
พ่อเนี่ยคุมฝูงครับ
พ่อใหม่กี่เดือนแล้วนะ
น่าจะ2-3 เดือนนะผมก็ไม่น่าไม่แน่ใจ
2-3 เดือน ทีนี้แม่นี้เปิดไว้ที่
420,000ครับ
420,000